Hola สวัสดีค่ะพบกับลินนะคะ วันนี้นะ ก็โหทุกคนลินจะบอกว่าลินอยู่บ้านมาประมาณ3อาทิตย์แล้วนะคะ เนื่องจาก ที่ร้านเขาหยุดนะคะ เนื่องจากว่าพิษอะไรนะวิกฤตของโคโรนานะคะ ตอนนี้ก็เนาะ3อาทิตย์แล้วทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะลินจะพาทุกคนมา ช้อปปิ้งนะคะ มาซื้อของนะคะ ทุกคนก็ที่นี่ก็ออกไปหาซื้อของซื้ออะไรได้ตามปกตินะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนมาซื้อของที่ walmart นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปดูข้างในกันนะคะทุกคน
Te cuidas tú, nos cuidamos. Te sugerimos que cuando necesites para realizar tus compras, para limitar el contacto directo entre asociados y clientes, estamos iniciando la colocación de pantallas
ตอนนี้ลินก็เข้า มาข้างใน ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ใน walmart แล้วนะทุกคนลินจะพาทุกคนมาช้อปปิ้งนะคะ ก็จะมาดูของข้างในกันนะคะว่าที่นี่เขามีอะไรบ้างนะคะ ทุกคน
Compras, lo hagas de forma individual y sin compañía.
เดี๋ยว พาทุกคนเดินเล่นดีกว่า อาจจะไม่ได้ซื้ออะไรเยอะ มากเท่าไหร่นะคะ
Con estas recomendaciones, te cuidas tú, nos cuidamos entre todos.
เพราะว่าเดี๋ยวลินจะไปที่อื่นต่อหรืออาจจะไม่ได้ซื้อเลยแต่ว่ามาดูก่อนแล้วค่อยแวะกลับมาอีกทีนะคะ ก็เดี๋ยวเดินเดินก่อน ช่วงนี้คนจะน้อยหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่า
Estimado cliente, recuerda mantener una sana distancia cuando estés realizando tus compras en Walmart.
ช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตนะ คะโคโรนาทั่ว โลกนะคะ
Mantén siempre una distancia de 2 metros entre personas.
เขาก็จะจำกัดคนเข้าอย่างเมื่อกี้ลินเข้ามาเขาก็ให้ลินเข้ามา
En las zonas donde tengas que hacer fila, encontrarás unas marcas en
คนเดียวนะคะ ก็งงว่าทำไมพี่ชายลินไม่ได้เข้านะ เมื่อกี้ลินออกไปคุยกับพี่ชายนะคะ ทุกคนก็คือเขาไม่ให้เข้าเขาให้เข้าลินเข้ามาแค่คนเดียวก็คือหนึ่งครอบครัวสามารถเข้ามาได้คนเดียวนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เขาจำกัดคนเข้านะคะ เพราะว่าไวรัสโคโรนานะคะ ก็เลยลินเข้ามาได้คนเดียวถ้าลินออกไปข้างนอกก็คือให้พี่ชายเปลี่ยนเข้ามาได้นะคะ ก็ออกไปถามนะคะ ว่าพี่จะซื้ออะไรนะเดี๋ยววันนี้จะพามาดูอะไร มาดูของนะคะ เดี๋ยวเดินเดินเล่นดูของข้างในนี้แหละทุกคน
Con estas recomendaciones,
เดี๋ยวมาดูว่าของที่นี่จะถูกแค่ไหนนะคะคือลินเคยบอกไปแล้วมันมีคลิปหนึ่งนะคะ
nos cuidamos entre todos.
ที่บอกว่า ลินได้เงินที่นี่ก็คือได้เงิน ประมาณเดือนหนึ่ง
Estimado cliente, recuerda mantener una sana distancia cuando estés realizando tus compras en Walmart.
9,000 บาทไทยนะคะ เดี๋ยวจะมาดู กันว่าเงิน 9,000 บาทไทยนะบาทไทยนะทุกคน
Mantén siempre una distancia de 2 metros entre personas durante tu recorrido por la tienda.
ของเขาจะถูกแค่ ไหนนะคะ เดี๋ยวลินจะพามาดู เอาอะไรก่อนดี
En las zonas donde tengas que hacer fila, encontrarás unas marcas en el piso que te indicarán la distancia correcta entre personas.
เดี๋ยวไปดู นี่นะคะ อันนี้คือ
Para limitar el contacto directo entre asociados y clientes, estamos iniciando la colocación de pantallas acrílicas en línea de caja.
เขาเรียกอะไรนะ มะเขือเทศนะคะมะเขือเทศลูกใหญ่มากทุกคนโล 19 บาทนะคะ โล 19 เปโซ
Además, te sugerimos que cuando necesites para realizar tus compras, lo hagas de forma individual y sin compañía.
อันนี้มัน ฝรั่งทุกคน 24 เปโซ ข้างหลัง 24 เปโซ แล้วก็มี มะม่วงนะคะ
Con estas recomendaciones, te cuidas tú, nos cuidamos entre todos.
ตอนนี้หลินมาโซนผล ไม้ มะม่วง 28 เปโซนะคะ แล้วก็อันนี้แอปเปิ้ล manzana gala ทุกคน
Estimado cliente,
manzana gala ไม่รู้ที่บ้านเราเท่าไหร่นะ
sana distancia cuando estés realizando tus compras en Walmart.
ที่นี่ โล 29 เปโซนะคะ 29 เปโซก็
Mantén siempre una distancia de
ทุกคนลองคูณ 1.5 ก็ได้หรือก็ไม่เก่งเลยนะคะ
durante tu recorrido por la tienda.
<laughs> ลอง ก็ไม่แพงนะทุกคน
En las zonas donde tengas que hacer fila, encontrarás unas marcas en el piso que te indicarán la distancia correcta entre personas.
เดี๋ยว เดินต่อนะคะ โซนผลไม้
Para limitar el contagio, te cuidas tú, nos cuidamos entre todos.
Estimado cliente, recuerda mantener una sana distancia cuando estés realizando tus compras en
มีมะม่วงมีมะม่วงแก้มแดง มะม่วงแก้มแดง
Estamos iniciando la colocación
โล24 25 เปโซแหละทุกคน 24 บาท 90 ตังค์นะคะ 24 เปโซ 90 ตังค์นี่ก็เรียกไม่ถูกเรียกเป็นบาทไทย
Con estas recomendaciones
โลหนึ่ง
nos cuidamos entre todos. Encontrarás unas marcas en el piso
จะบอกว่ามาโซนนี้หอมมากนะคะทุกคน เป็นโซนขนมปังนะคะ อบใหม่นะ โอ้โห หอมมากอะ่ะ แบบ หิวเลยอะ่ะ หอมมากนะคะ ที่นี่นะคะถึงจะเป็นช่วงแบบวิกฤตโคโรนาใช่ไหมทุกคนแต่ว่าเขาไม่ได้แบบกักตุนสินค้านะคะ เพราะว่าอย่างที่หลินบอกว่าที่เมืองที่หลินอยู่นะคะ ก็เขาไม่ได้แบบ คือคนไม่ได้เป็นเยอะขนาดนั้นนะทุกคนเขาคือรัฐบาลเขาป้องกันก่อนที่คนจะเป็นเยอะก่อนที่จะแพร่เชื้อเยอะนะคะ ก็เลยยังใช้ชีวิตกันแบบอย่างปกตินะคะ แต่เขาก็เข้มงวดในการเข้าออกนะคะ แต่ละที่อะไรเงี้ยเขาจะเข้มงวดนะคะ อย่างที่ลินมาของอะไรเห็นทุกคนก็เห็นว่ามันเต็มใช่ไหมมันแบบตามเชลฟ์ตามอะไรอย่างเงี้ยของก็เต็มนะคะ เนื่องจากว่าเขาไม่ได้แบบว่า เขาเรียกอะไรอะเขาไม่ได้แบบ กักตุนนะคะ พวกของพวกอะไรแต่ว่าของเนี่ยเขาก็จำกัด จำนวนซื้อนะเขากลัวคนจะซื้อเยอะนะคะจำกัดจำนวนการซื้อเหมือนกันนะ เดิน ลินของลินลินก็ไม่รู้จะซื้ออะไรนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวลินจะไปต่ออีกที่หนึ่งนะคะแต่อันนี้พี่ชายเขาฝากซื้อเข้ามาไม่ได้เนี่ยเห็นไหมทุกคนมันก็จะเห็นทุกคนก็จะเห็นว่ามันมีของเต็มนะคะของเต็มเชลฟ์เต็มอะไรเลยนะเนี่ย น้ำเดี๋ยวลินจะพาไปดูกับข้าวเหรอขนมนมเนยน้ำอะไรอย่างงี้นะคะเนี่ยอย่างเงี้ยก็ไม่แพงนะทุกคนคือลินบอกว่าค่าครองชีพที่นี่เขาถูกมากนะคะเนื่องจากค่าเงินเขาก็ถูกด้วยนะ ของกินของอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ถือว่าแพงเท่าไหร่นะทุกคน ก็เดิน มาดูน้ำผลไม้ทุกคน อันนี้ น้ำ ทับทิม 22 เปโซนะคะ กี่เดี๋ยวนะ 250 ml 22 เปโซ มีอะไรอีก น้ำทับทิม น้ำองุ่นแคนเบอรี่คลาสสิก 23 เปโซทุกคนเนี่ย 23 เปโซโอ้ ถ้าถามลินก็ถือว่า ถูกนะเพราะว่าลินอาจจะเคยชินที่ไทยหรือเปล่าที่ไทยแบบแพงมากนะทุกคนใช่ปะ เดี๋ยวเราจะมาดูป้ายราคากันนะคะ
Estimado cliente, recuerda mantener una sana distancia cuando estés realizando tus compras en Walmart. Mantén siempre una distancia de pantallas pacíficas en línea de cargas. Además, es importante que cuando necesites para realizar tus compras, lo hagas de forma individual y poner las recomendaciones de seguridad
ลินกำลังงงว่าเขาจำกัดคนเข้านะเขาให้ลินเข้าแค่คนเดียวลินมากับพี่ชายใช่ป่ะแต่ว่าครอบครัวอื่นนะคนอื่นนะคนที่นี่เขาเข้ามาได้2คน3คนนะทุกคนแบบงงไหม <laughs> หรือว่าอาจจะเป็นที่เราหรือเปล่า เขาอาจจะให้เข้ามาแค่คนเดียวนะคะ แต่คนอื่นเขาให้เข้าได้อะไรอย่างงี้ โซนเสื้อผ้าก็มีนะคะที่นี่น่าจะรวมแบบเสื้อผ้าอาหารเครื่องดื่มเครื่องสำอางอะไรอยู่ในนี้หมดเลยนะ ก็เป็นห้างเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่แบบใหญ่พอสมควรนะทุกคน
Distancia correcta entre personas.
เออลินว่าจะพาทุกคนมาดูพวกแชมพู สบู่แชมพูอะไรอย่างเงี้ย ลินจะพาทุกคนมาดูพวก ของใช้นะคะ พวกสบู่ยาสระผมอะไรอย่างงี้นะ เนี่ยก็จะมีแชมพู ซึ่งไม่รู้ดิในความคิดลินว่ามันราคามันแบบ มันถูกอ่ะลินเห็นที่ไทยมันแพงนะทุกคนแบบ เนี่ย L'Oreal นะคะ Elseve 31 32 เปโซขวดหนึ่ง32 ที่ไทยลินว่าน่าจะแพงนะ ขวดนี้100กว่านะ อันนี้ถ้าคูณเงินไทยก็ไม่ถึง100นะเนี่ย เนี่ยก็ที่นี่ของก็จะถูกอย่างนี้นะคะ แบบค่าครองชีพอย่างที่ลินบอกว่าได้เงินเดือนน้อยใช่ไหมค่าครองชีพเขาก็จะถูก ด้วยนะ ก็ถูกตามลงมาด้วยนะคะ แชมพูขวดใหญ่อะทุกคน 700 ml 57 เปโซ 57 เปโซก็คูณเงินไทย 1.5 เป็นเท่าไหร่เนี่ย ไม่รู้ <laughs> ลองทุกคนลองคูณดูนะคะ ยาสระผม ครีม แล้วก็มีพวกเครื่องสำอางแล้วก็ครีมอะไรอย่างงี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูครีมทาผิวกันทุกคน นีเวีย ขวดใหญ่ 93 93 ของไทยก็น่าจะ เกินนะ แพงเหมือนกันนะที่ไทยอ่ะ เนี่ย 45 เดี๋ยวทุกคนดู 400 ml 45 เปโซนะคะ เดี๋ยวเราจะดูกันต่อทุกคน
Mantén siempre una distancia de 2 metros entre personas durante tu recorrido por la tienda.
ตอนนี้ลินก็ออกมา ข้างนอกแล้วนะทุกคน ก็ พี่ชายเขารออยู่ข้างนอกคนเดียวนะคะ ลินเข้าไปได้แค่ คนเดียวนะ
En las zonas donde tengas que hacer fila, encontrarás unas marcas en el piso que te indicarán la distancia correcta entre personas.
ก็เลยรีบ เดินนะคะ รีบเดินพาทุกคนเดินแบบแป๊บเดียวเองเนาะก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะลินจะแก้ตัว ใหม่แบบ
Para limitar el contacto directo entre asociados y clientes, estamos iniciando la colocación de pantallas acrílicas en línea de caja.
จะพาทุกคนเดินนานกว่านี้นะคะอาจจะมา แบบ มาเร็วหน่อยแล้วก็พาทุกคนเดินนานหน่อยดูของดูอะไรอย่างนี้นะคะ
Además, te sugerimos que cuando necesites para realizar tus compras, lo hagas de forma individual y sin compañía.
เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวหลิน แก้ตัวใหม่นะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ คงมีแค่นี้แหละทุกคนแล้วก็เจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามช่องลินไว้ ด้วยนะทุกคนจะได้ไม่พลาด
Con estas recomendaciones, te cuidas tú, nos cuidamos entre todos.
วิดีโอที่สำคัญสำคัญจากเม็กซิโกนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ทุกคนเมื่อกี้พี่ชายลินไปเข้าห้องน้ำนะคะ ข้างในแล้วเขาออกมาเขาบอกลินว่า คือเมื่อกี้ที่เขานั่งอยู่ข้างนอกแล้ว security ที่นี่นะคะ ก็ถามพี่ชายลินว่ามาจากที่ไหนพี่ชายลินบอกว่ามาจากไทยเขาอะนึกว่าลินมาจากจีน คือถ้าลินเดินไปไหนที่นี่นะทุกคนเขาจะคิดว่าลินเป็นคนจีน แล้วเขาก็จะแบบว่าเหมือน เมื่อกี้หลินเข้าไปถ่ายวิดีโอข้างในนะคะ มี security คนหนึ่งมาถามหลินว่ามาจากไหน เขาถามว่ามาจากจีนหรือเปล่าหลินบอกอ๋อไม่ใช่หลินมาจากไทยนะคะมีแต่คนคิดว่าหลินมาจากจีนนะแล้วเขาก็ไม่ให้หลินเข้าแล้วเขาไม่ให้พี่ชายหลินเข้าให้พี่ชายรอข้างนอกหลินอยู่ข้างในคนเดียว เข้าข้างในได้คนเดียวนะคะ คิดว่าคนจีนไงเขาก็แบบว่าก็คืออย่างที่คนรู้ว่ามันเป็น คือจีนก็เป็นที่อู่ฮั่นใช่ไหมเขาแพร่ระบาดของไวรัสนะคะ ก็นั่นแหละเขาก็เลยป้องกันนะคะ ให้เขาไปคนเดียว
Realizando tus compras.